ตัวแดงลิ้นยาวค่ะนี่ก็ถึงแล้วนะคะสวนผึ้งไฮแลนด์ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ใบละ100 บาท พร้อมกับนี่จ้า เตรียมเอาไปให้น้องๆด้านใน มีทั้งถั่วฝักยาว แครอท อ๋ออันนี้รู้อย่างเดียวว่า เอาไปให้น้องหงส์จ้ะ ตามไปเที่ยวกันนะคะ
ยีราฟ รับจ๋า ยีราฟมันต้องเรียกไงอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวรอมันมา เดี๋ยวก็มาเองแหละ
เมียวเมียว
เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มา
มานี่มานี่เร็ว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 
มานี่เร็ว
มาเนี่ยแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยถั่วเนี่ย
มาเรียกเร็วเรียกเร็ว
มาแล้ว มาถั่วแล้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 วเนี่ย
มานี่เร็ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาทำไมคอยาวถึงเราเลย
ตัวใหญ่จัง อุ้ยนี่เหงา ตัวนี้ที่ทาลิปสติกไง
นี่ปากแดงนะตัวเนี้ย
ตัวนี้ปากแดง
ปากใหญ่
ตัวนี้นี่สุดยอดเลยอ่ะดูดิ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่อิ่มสักทีดูไปกัน
ตัวสูงไง
นี่ไงมาให้อาหารยีราฟไปไง ยีราฟกินแค่ถั่วฝักยาว ที่จริงอ่ะยีราฟกินได้สองอย่างนั่นแหละ ทั้งแครอทแล้วก็ถั่วฝักยาว แต่ว่าเราต้องเก็บแครอทไว้ให้กับม้าแคระ เดี๋ยวเราไปดูม้าแคระกันต่อ ไปค่ะมาค่ะ
ม้าแคะ
ม้าแคระโอ้โห
โอ้ เฮ้ยโอ้ อันนี้ได้
เราเสียวเลยทีเดียว เราเสียวมาเลยฟันมัน
เอาฝั่งนู้นเนี่ยมาด้วย
โอ้โห ถ้าแครอทสั้นนะ
เฮ้ย ชอบมากเลยอะตอนปากมันเปิดอะเอาอีกรอบได้ป่ะเอาอีกรอบได้ป่ะ
กลัว
เปิดปากหน่อย
พี่ชักมือเร็วเลยนะ
นู่นตัวนู้นไม่ได้กินเลย
กลัวมันงับค่ะ
กัดมือนะ เดี๋ยวกินบ้าง
อันนี้ไม่สั้นมาก พอดีพอดี อ่ะ โอเค
Okay.
เห็นไหม กินแบบเรียบร้อย ตัวในสุดนี่กินแบบเรียบร้อย
เฮ้ยทำไมผมเท่จังแล้ว เกาหลีมาก
นี่
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
เอานะ
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
โอ้โหอ่ะ
ป้อนให้เด็กมันดู
ดูนะ
อ่ะ
<laughs>
นึกว่าจะแน่เอาเลยทำได้
เอา เออ
ได้
โอ
โอนไปเลย
้ เอาเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ เฮ้ยได้อยู่
A few moments later.
เขาบอกว่าเป็นอาหารหงส์แต่เราจะให้เป็ดกิน มากลับกลับกลับ ฮัลโหล เออกลับ เออกลับกลับกลับ กินกันอย่างอร่อยอร่อย กลับกลับกลับ เป็ดน่ารักนะ เป็ดญี่ปุ่น
โวยวายนะไม่ทันได้กิน
เอาเธอไหม ใส่มือ
จะหมดแล้ว อะไรจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตัวนั้นก็ไม่ทันเหมือนเดิม
อ้าว
เออได้กินแล้ว
เย้ ให้จนวินาทีสุดท้าย <laughs> หมดเลยค่ะ
ให้ก้มมาให้
ให้
มา
<laughs> หมดเลย
หมดแล้ว ไปละ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ่ายวิดีโอวะ ร้อนมากไม่แนะนำให้มาตอนเที่ยงเพราะว่ามันสุดๆไปเลยและนี่ก็คือสิงห์ที่ ไฮแลนด์พาร์ค
สวนผึ้งไฮแลนด์
สวนผึ้งไฮแลนด์พาร์คราชบุรีตอนนี้สีผิวเริ่มเปลี่ยนแล้ว ไม่ได้ทาอะไรมาด้วยไป ตามไปก่อนไปกับภูเขาและน้ำสีเขียวๆและมีสิงห์ สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้า บ๊ายบาย